ทำฟัน เบิกประกันสังคมได้เท่าไหร่
อืมประกันสังคมให้สิทธิ์อยู่แล้วค่ะสำหรับผู้ที่ถือสิทธิ์ตามมาตรา 33 39ซึ่งการที่จะเบิกสิทธิ์ประกันสังคมเขาก็ เบสิก ขูดหินปูนอุดฟันผ่าฟันคุดถอนฟันจะเบิกได้วงเงิน900บาทต่อปีค่ะ
ซึ่งณวันที่เราอัดคือวันที่ 20 ตุลา ปี 68
ยังเป็นเกณฑ์นี้อยู่
ยังเป็นเกณฑ์นี้อยู่
สำหรับถ้าเป็นฟันปลอมน้อยกว่า5ซี่ก็จะเบิกได้ 1,300 บาท มากกว่า5ซี่จะได้ 1,500 บาท หรือว่าทำเป็นแบบทั้งแผงเลยบนหรือล่างได้ 2,400 บาท หรือทำทั้งบนทั้งล่างงบจะอยู่ที่ 4,400 บาทที่เราจะสามารถเบิกสิทธิ์ประกันสังคมได้ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ต้องทำที่คลินิกหรือโรงพยาบาลที่เขา
ใช่ที่เบิกสิทธิ์ประกันสังคมได้
น้องมีนขูดหินปูนล่าสุดเท่าไหร่
1,000 ถึง 1,500 ค่ะ
900 บาทที่ประกันสังคมให้อาจจะยังไม่ตามเงินเฟ้อสักเท่าไหร่ ก็ได้แต่ภาวนาว่าประกันสังคม รูปแบบใหม่แพ็กเกจใหม่ที่ตอนนี้กำลังถกเถียงหารือกันในสภา มันจะอัปเดตแล้วมันก็จะ cover ทั้งเรื่องของสิทธิ์การรักษาต่างๆรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆในการรักษา ให้คุ้มค่ากับ ที่เราจ่ายประกันสังคมไปในทุกๆเดือนไม่ว่าจะเป็นมาตราอะไรก็แล้วแต่ ฝากด้วยครับ ผู้มีอำนาจทั้งหลายฝากด้วยครับ
จะแม๊ส